สูบน้ำพี่น้อง สูบน้ำใส่แปลงหญ้า นั่นก็สิปรับปรุงแปลงหญ้าใหม่พี่น้อง หญ้าเก่ามันปลูกไว้แล้วมันตายเบิดละ แล้วก็สิปลูกใหม่ ก่อนสิปลูกใหม่ก็ต้องอะไรพี่น้อง ต้องมาจับระดับดินก่อน เพราะว่าเฮาปลูกหญ้า เฮาเฮ็ดแบบอันนี้ไหม แบบให้ประหยัด สูตรประหยัดน้ำพี่น้อง นี่มันก็สิไหลมานี่เป็นฮ่องไปพู้น เห็นบ่ สุดไปพู้น ฮ่องแล้วก็สิไหลลงไปพี้เด้อบาดนี้ มันก็สิเป็นท่อสอดออกมา ก็สิให้มันไหลบ่าลงไปเลย แต่ว่าช่วงนี้มันรื้อหญ้าเก่าออกก็เลยปรับใหม่ ก็เลยว่าปรับเบิ่งหน้าดินก่อน มันเสมอบ่ น้ำมันทั่วบ่ เพราะว่าเฮ็ดระบบน้ำแล่นผ่านพี่น้อง เนี่ยมันกำลังมาอยู่ เพราะว่าสูบไปแล้วมันสิสุดฮ่อง มันก็เต็มฮ่องแล้ว มันตึงขึ้น มันก็สิไหลล่นลงพุ้น แล้วมันก็สิบ่าลงไป ไหลผ่านลงไป บ่ได้มีร่อง ก็สิไหลลงไปแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งว่าหน้านี่เสมอบ่ ให้มันเสมอหน้านี่พี่น้อง หน้านำทางนำฮ่องเสมอ แล้วบัดนี้ก็จะมันจั่งค่อยลงพุ้นบัดนี้ ก็เสมอด้านนี้นะ ด้านนี้เสมอแล้วก็ค่อยค่อยลงไปพุ้นบัดนี้ เวลาเฮาเติมน้ำมันจั่งบ่เปลืองน้ำ แล้วก็สูบเร็วพอไว แต่ว่าต้องใส่ท่ออีนากเด้ คันใส่ท่อธรรมดานี่น้อยๆนี่นาน นานทั่ว คันผู้ใดบ่มีท่ออีนากก็ใส่ท่อส่งน้อยๆพี่น้อง ใส่ปั๊ม แล้วก็ใส่เป็นน้ำพุ่งเอา จะประหยัดกว่ากันอยู่ แต่ว่านี่ทางผมน้ำมันหลาย น้ำหลายก็ใส่ท่ออีนากได้ สูบมาแล้วให้มันท่วมไปเลย มันสิท่วมไปพี่น้อง แต่ว่าให้มันเสมอก็ได้ ด้านหน้ามันนี่เสมอ อันนี้ว่าสิใส่หญ้าแพงโกลา รื้อหญ้าเนเปียออก หญ้าเนเปียก็ตอบโจทย์อยู่ ก็คักอยู่พี่น้อง งามอยู่ แต่ว่าบาดนี้คนงานมันหน่อย คนงานมันบ่หลาย ก็เลยปลูกหญ้าแบบแพงโกลาเอา เพราะว่าหญ้าแพงโกลามันคนเดียวตัดก็ได้ ตัดแล้วก็เฮ็ดสบายเลย แต่ว่าตัวนี้นั่น ตัวเป็นหญ้าเนเปียนั่นมันต้องได้คนใส่คนงานหลายก็ต้องไปสับอีก มันก็แต่มาเมื่อยนำการสับอีกพี่น้อง ก็เลยว่าเฮ็ดแบบง่ายๆนี่พี่น้องนี่ เฮ็ดแบบสบายๆเลย บ่ได้ยาก สูบเป่งลงไปแล้วก็พอโลด บ่ต้องไปอันอีก เดี๋ยวให้มันน้ำทั่วก่อนนะ สิมาเช็คว่ามันทั่วบ่ แล้วมันสิได้แก้ไข
น้ำใส่ล่ะพี่น้อง มันเครื่องอันเบิดน้ำมัน อันเครื่องดับน้ำก็พอแล้วล่ะ แต่ว่าก็เอารถไถมาปรับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาปรับ บ่ปรับใส่น้ำแล้วมันสิบ่ฮู้จักว่าความอันนั้น เพียงความอันเสมอมันอยู่ไส คันสูบน้ำใส่แล้วมาปรับมันก็สิพอดีพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้น่ะมันสิบ่เปลืองน้ำหน้าแล้ง เพราะว่าหน้าแล้งมันแห้งไว แห้งไวแล้วเฮาก็ต้องสูบดู สูบมื้อละ 10 นาที 20 นาทีพี่น้อง สูบแล้วมันก็สิไหลลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้ามันซุ่มอยู่แล้วนี่ ถ้าเฮาสูบน้ำเติมจักหน่อยมันก็สิไหลลงทางล่างโลด ไหลลงล่างสุดแล้วมันก็แล้ว เฮาบ่ต้องไปสูบดน สูบนานมันก็เปลืองน้ำมัน ก็ต้องปรับให้มันเสมอ เสมอด้านหน้านี่ พอดีน้ำมันรถไถเบิด ก็พอดีพอ พอดีล่ะพี่น้อง ก็พอ นี่ ปรับให้มันหลาบๆ คือว่าพออยู่ สูบใส่ มันใหม่เนี่ย มันสมมุติว่ามันสูบใหม่ๆนี่ มันก็น้ำมันบ่ได้อิ่ม มันก็ดนแน่ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่ถ้ามันซุ่มแล้วบาดเนี่ย เฮาเอาหญ้าลงแล้วบาดมันซุ่ม เฮาปรับให้มันเสมอแล้วบาด สูบบ่ดน สูบบ่ดนมันก็พอ เพราะว่าถ้าเฮาให้น้ำคู่มื้อ หรือว่า 2-3 มื้อเติมเทื่อหนึ่งนี่ หญ้ามันสิงาม เพราะว่ามันได้น้ำซุ่มๆ มันสิงาม บ่ต้องไปใส่หลาย เป็นการประหยัดน้ำสำหรับผู้ที่มีน้ำหลาย แต่คันใช้เครื่องท่ออีนากสูบ ให้เฮ็ดแนวนี้ คันผู้ใดบ่มีท่ออีนาก น้ำบ่หลาย คันน้ำน้อยน้ำสาก็ใส่ท่อน้ำพุงเอา สายท่อน้ำพุงใส่ก็ประหยัดน้ำ แต่ว่าอันนี้มันน้ำผมมันหลายอยู่ เพียงแต่ว่าหันน้ำหลายแล้วบาดนี้ ถ้าเฮาปรับที่บ่เสมอนะ มันก็ได้สูบดน สูบน้ำใช้เวลาดน ก็เปลืองเฮาคือเก่า ถ้าเฮ็ดแบบนี้บ่เปลืองพี่น้องนี่ บ่เปลือง บาดนี้ผมจะเอารถมาไล่ใหม่ เพราะว่าบ่อยากไล่ตม ไล่ตมมันอันนั้น มันบ่เสมอคือเก่า กะว่ามันได้อีกจักอาทิตย์หนึ่งมันแห้ง ผมจะเอารถมาเกรดบาดนี้ มาเกรด เกรดให้มันเสมอ เกรดมันเสมอ บาดนี้เพียงๆ แล้วบาดนี้ก็จั่งสิไถ จั่งสิไถแล้วก็เอาฝุ่นมาลง ก็สิไถกลบฝุ่นแล้วก็ปั่น แล้วจั่งสิเอาหญ้าแพงโกลามาหว่าน หว่านก็หว่านผงๆ เลย เฮาไถนี่กะว่าดินมันนุ่มๆ ดินมันนั่นซุ่มๆ น่ะ เฮาไถเอาฝุ่นลงแล้วไถกลบแล้วก็ปั่นดินซุ่มๆ นั่น เฮาก็เอาท่อนหญ้าแพงโกลามาหว่านใส่เลยบาดนี้ หว่าน หว่านให้มันทั่วๆ ซุ่มๆ นั่นล่ะ บาดนี้เฮาเอาลอตเตอรี่ปั่นกลบ ปั่นกลบ แต่เฮาก็หว่านสิหนาๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาปลูกแห้ง มันปลูกแห้งนี่มันสิเกิดบ่ 100% คือเฮาปลูกน้ำ เฮาหว่านใส่ดีแล้วบาดเฮาก็ กบดีแล้วเฮาก็จั่งค่อยสูบน้ำเติม สูบน้ำบาดนี้บ่ต้องสูบหลาย สูบแค่แล่นผ่านนิดเดียวก็พอ ก็งามพี่น้องหญ้านี่ แต่ว่าถ้าเฮาสิปลูก เฮาก็ต้องเฮ็ดคักๆ วางแผนให้มันดีๆ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบว่ามักง่ายบาดนี้ เฮ็ดบ่คักบาดเทื่อหน้าบาดนี้ ยามสูบน้ำมีปัญหาเด้บาดนี้ โอ้ย โน่นก็โน่น สูบบ่ถึง น้ำบ่ไหลบ่ถึง ก็บ่งามบาดนี้ หม่องน้ำมันถึงก็งาม ก็งามบ่เสมอ ปริมาณหญ้าก็ได้หน่อย ถ้าเฮาเฮ็ดคักๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หญ้าได้หลายเด้ ส่ำนี่ห้วย บ่มันได้หน่อยๆเด้พี่น้อง มันงามนี่ เฮาตัดเวิ้งนิดเดียวมันก็พอเลี้ยงงัว พอให้งัวกินนะ งัวบ่หลายก็ตัดนิดเดียว ถ้างัวหลายก็ตัดนิด ตัดมื้อละรถปิกอัพนี่ก็บ่กว้าง 10 เมตรคูณ 10 เมตรนี่ก็ห้วยว่ามันเกือบเต็มรถพู้นแหล้วพี่น้อง เพราะว่าดินอยู่นี่ 2 ไร่ 2 ไร่ก็สิได้หญ้าหลายเติบอยู่ ก็สิกุ้มหน้าแล้งเลี้ยงอัน ตัดให้งัวอันนั้นอยู่ แต่ละเดือนหมุนเวียนไป แต่ว่าเฮาก็สูบน้ำใส่คู่มื้อ หันมื้อใดมันซุ่มเฮาก็บ่สูบ หันมันกะว่าดินมันไปบายเบิ่งดิน เคลียร์เบิ่งดิน ถ้ามันสิแห้งๆแหน่เฮาก็สูบ สูบก็บ่ต้องสูบดน คิดว่าสูบใส่บ่เกิน 30 นาทีนี่ก็พอ มันก็ 30 นาทีมันก็บ่เบิดน้ำมันหลายพี่น้อง เห็นบ่ ปกติต้องสูบเป็นชั่วโมงพุ้นเด้ มันจั่งสิพอนี่ จั่งสิทั่วนี่ ถ้ามันบ่เพียง อันนี้ก็เหลืออีกนิดเดียว คิดว่าเหลืออีกนิดเดียวพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยมึงน้ำมันทั่วเบิดแหม นี่เนี่ยเป็นมีแต่น้ำเบิดนี่ ก็คือว่าเอาอีกรอบนึง บัดเวลาเฮาใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นแล้วลอตเตอรี่ปั่นแล้วมันสิกลบ มันสิลูบของมันเองดอก แต่ว่าเฮาก็มาไล่ซุมมันเป็นคลื่นออกซะก่อน เพื่อว่าให้มันคักๆ เฮ็ดคักก็ได้ดีพี่น้อง ก็บ่มีปัญหาภายหลัง นี่การวิธีปรับดินปลูกหญ้า หน้าแล้ง ถ้าเป็นหน้าฝนมายากพี่น้อง หน้าฝน ฝนตกมามันก็เปียกของมันเอง เพราะว่าฝนมันตก มันก็ถืกคู่หม่อง แต่ว่าหน้าแล้งนี่ คันเฮาสูบใส่ ถ้ามันบ่ต่ำ คันมันบ่เสมอกันอีหลีนี่ มันบ่อยากอันนั้นเด้ มันบ่อยากทั่ว มันบ่อยากไหลไปทั่วนี่แหม มันก็มีปัญหา ก็เลยว่าเอาให้มันได้เฮ็ด ได้เฮ็ดคักๆซะ มันจั่งบ่เสียเวลาในการสูบ ก็สิมายากแน่ในการปรับแน่แหละ คันผู้ใดบ่มีรถเจ้าของก็สิค่าใช้จ่ายเรื่องปรับ ถ้าเฮามีรถเจ้าของเองก็บ่ได้ยาก คือผมมีรถเจ้าของ เอารถเจ้าของก็ซื้อแต่น้ำมันมา 400-500 ก็คือสิแล้วอยู่ นี่ล่ะพี่น้อง ก็ฮ่องน้ำมันก็เฮ็ดคือผมนี่ล่ะ ฮ่องน้ำมันเห็นบ่ ฝั่งนี้เป็นฮ่องน้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นกอไผ่ สูบกอไผ่ก็ได้กินน้ำไปนำ ได้กินหน่อไผ่นำ วันนี้ก็ร่องน้ำมันก็ไป อันนี้ทางรถเข้ามา นี่มันก็ไหลมันก็ท่วมทางมันสิมีท่อลอดทางไปอยู่ท่อลอดท่อลอดลอดทาง มันก็ ไหลไปก็สำบาย น้ำบ่ยากน้ำก็สูบน้ำห้วยใกล้ๆ นี่ข้ามทางมานี่ก็ห้วยก็ติดอยู่กับแต่ว่าหันสูงในหม่องสูบ หม่องสูบมันอยากสูงเพราะว่ามันอยู่โน่นแหม มันอยากโน่นแหน่จักหน่อยนี่พี่น้อง หม่องสูบมัน ฝั่งนี้ก็เช็ดสวนครัว ไว้ครับปลูกพริกปลูกหยังไว้ถ้ากินพี่น้องฝั่งนี้ นี่ คลองน้ำก็ได้ นี่สวนครัว น้ำอยากเลิก สั้นแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ใส่ท่ออัน5 นิ้วบ่ได้ใส่ท่อ นี่พี่น้องเห็นบ่ ท่ออีนางยาวๆสุดแล้วพูดน้ำแต่ว่าน้ำหลาย น้ำพูดอะแต่ว่าเป็นป่าผักเกษตร ก็ใส่อาศัยรถนี่แหละพี่น้อง น้ำมันเบิดพอดี น้ำมันบ่หลาย นี่แหละพี่น้อง สำหรับผู้ใด เอาไปเฮ็ดตามก็บ่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดปลูกหญ้าเอาไปเลียนแบบบ่เป็นหยังพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็นะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ